สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เจอแล้วเจ้าของร้านใจดีประกาศยกหนี้ให้ลูกหนี้ความใจถึงของเจ้าของร้านร่มเย็นในตัวอำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนครที่ได้ออกมาประกาศเนื่องในโอกาสครบรอบสิบปีร้านร่มเย็นอำเภอคำตากร้านร่มเย็นอำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนครเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาทางร้านจึงขอประกาศยกเลิกหนี้ที่เป็นการเซ็นของที่ร้านหรือการยืมเงินสดของลูกค้าที่มีกับทางร้านทั้งลูกหนี้ที่ยังมีชีวิตและไม่อยู่แล้วทุกรายจนได้รับเสียงชื่นชมจากโซเชียลอยู่ในขณะนี้ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปพบกับคุณสมศักดิ์แสงอ้นอายุหกสิบสองปีและนางวนิดาแสงอ้นเจ้าของร้านร่มเย็นซึ่งเปิดเป็นร้านขายของเบ็ดเตล็ดพบว่ากำลังง่วนอยู่กับการขายของให้ลูกค้าจากการสอบถามทราบว่านายสมศักดิ์พื้นเพเป็นชาวจังหวัดนนทบุรีเป็นนักวิ่งสมัครเล่นมีถ้วยรางวัลจำนวนมากเป็นที่รักของคนทั่วไปเมื่อสอบถามถึงแรงจูงใจของประกาศนี้นายสมศักดิ์บอกว่าในโอกาสครบรอบการตั้งร้านสิบปีมีความคิดต้องการจะคืนกำไรให้ลูกค้าได้ช่วยคนให้โอกาสคนในภาวะโควิดตนไม่ต้องการที่จะโด่งดังแต่ต้องการทำบุญเท่านั้นการยกหนี้ให้นั้นก็จะได้ไม่คาใจซึ่งกันและกันตั้งแต่เปิดร้านมาไม่เคยทวงหนี้ใครใครที่จะนำแนวคิดนี้ไปใช้ก็ยินดีไม่สงวนลิขสิทธิ์ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Amazing News ขอบคุณครับ